ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2566 นางสาวละมัย พรหมศร ผู้อำนวยการโรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีความรู้คู่คุณธรรม ผสมผสานความเป็นไทยและสากล โดยมีส่วนร่วมของชุมชน มีวิธีปฏิบัติโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning เสนารักษ์วิทยาคาร จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 449 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 24 คน ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารโดยนางสาวละมัย พรหมศร ผู้อำนวยการโรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร ภายใต้การนำของนางสาวละมัย พรหมศร ในปีการศึกษา 2566 ได้มีการปรับปรุงกระบวนการการบริหาร เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ตามนโยบายของต้นสังกัด โดยได้มีการดำเนินงานตามภารกิจต่างๆ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนเสนารักษ์วิทยาคาร มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบาย ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพทางวิชาการของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการบริหารการจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ และบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ประชุมและมอบหมายงานบุคลากร มีการจัดตั้งคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ในการใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพของผู้เรียน มีแผนปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานการบริหาร มีการสร้างและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มีการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพผู้บริหาร จัดให้มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีความรู้ทักษะในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารรอบรู้ในการบริหารงาน เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตาม ประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้รูปแบบ Smart Room Model ของโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการจัดการบริหารการศึกษา โดยใช้ความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารจัดการ จนประสบความสำเร็จ ปรากฏชัดเจนต่อสาธารณชน มุ่งผลสำเร็จของงานแบบมีส่วนร่วมตามบริบทของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตน การรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตสาธารณะ ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตน มุ่งปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี คำนึงถึงสิทธิของเด็ก ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ วินัย และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด